ภูเรือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครหลายต่อหลายคนอยากจะมาสัมผัสรับลมหนาว อยากจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนภูเรืออีกครั้ง หลังจากครั้งแรกที่ได้เคยมาแล้ว วันนี้ดูเหมือนว่า ยอดภูเรือนั้นจะมี สายลมที่พัดผ่านมาอย่างรุนแรง พร้อมกับสายหมอก ที่มีความหนาแน่นโถมเข้าใส่ ต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อที่ครั้งหนึ่งจะได้มาชมมาเยือน ยอดภูเรือสักครั้ง ได้รับลมหนาว ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สายลมกันโชกรุนแรง สายหมอกพัดผ่านเวลาในช่วงที่ ยามเช้าตรู่ของวันใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น หลายต่อหลายคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อจะเก็บภาพแห่งความทรงจำนั้นไว้ บ้างก็เซลฟี่ บ้างก็ถ่ายรูปมาเป็นครอบครัวและมาเป็นหมู่คณะ ในช่วงวันสิ้นปีและช่วงวันปีใหม่จะมาถึง ช่วงเวลาผ่านไปความหนาวก็เริ่มหนาวเย็น ลมก็พัดแรงขึ้น อุณหภูมิที่วัดได้ก็น่าอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาของบนยอดภูเรือ ยอดภูเรือยอดที่มีขุนเขาเรียงรายสลับซับซ้อน สวยงามตระการตายิ่งนัก บนยอดภูเรือแห่งนี้มีพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพื่อเฝ้ามองดูเหล่าลูกหลานที่ดำเนินชีวิตอยู่ หลายสิ่งอาจจะผ่านไป หลายสิ่งอาจจะไม่เคยผ่าน แต่ความทรงจำนั้นอาจจะอยู่ในใจเราเสมอ ยอดภูเรือ ยอดดอยที่ยังคงตระหง่านอยู่ณที่แห่งนี้ ผ่านกาลเวลาแล้วเวลาเล่า ผ่านบุคคลแล้วบุคคลเล่าหลายต่อหลายคน ได้เคยมาเยือนณที่แห่งนี้ บางคน อาจจะยัง ไม่มีโอกาสได้มา ภูเรือแห่งนี้ยังรอคอย การมาเยี่ยมเยือนของใครบางคน ที่อาจจะแสวงหาความสุข ความสงบในตัวตน ในขณะที่โลกนั้น ยังวุ่นวาย